กิ้งก่า
มันหอน
ขี้กระปอม
คางคก
เขี้ยงขาก
ควาย
ควาย
น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียดหรอก
เขาเรียกควาย
เดี๋ยวเขาเอิ่นควาย
ไม่หยาบแน่นะควาย
ควาย
ควายควายควาย
ควายเบิ่นหาพอมึงอะ
เอามาหลายๆตัว
เอามาตัวเดียวกับเกะกะละสม
อย่างควาย
ควาย
จุงควายมาสะพานควาย
จูงควายมาสะพานจูงมาหาพองสะพานควายอ่ะ
เอามาดูรถติดยังไงอย่างจูงควายมาสะพานควาย
จูงควายมาสะพานควาย
ถึงสะพานควาย
ฮอดสะพานควาย
ควายผมงี่เง่า
ควายมันเป็นอย่างวะเฮ้ย
มันตกใจรถ
โหมันตื่นรถ
ควายผมงี่เง่า
ควายมันเครียดละมั้ง
ผมโมโหควาย
ควายสุนให้ควายได้เลย
ผมเลยตบหัวควาย
ว้าย ไปตบมันอย่างควายมันเป็นสัตว์ที่นา
ชี้สูงสูง ไอสัตว์ชี้จะเสียวแวบเชียว
จะไปตบมัน
เอานะตบหัวควาย
ตบหัวควายเลย
แต่ผมก็รักควาย
แต่ข่อยก็ฮักควาย
ผมเลยดึงหัวควาย
มันยาวแล้ว
ดึงเข้ามาใกล้ๆเรา ดึงหัวควาย
ดึงหัวควายเลย
ผมกอดหัวควาย
กอดหัวควายเฮ้ย
แล้วผมก็จูบหัวควาย
เหม็นหืนนะบัดนี้
เอานะควายของเราเองอย่าไปรังเกียจทำไม จูบหัวควาย
จูบหัวควายเลย
ควายยิ้ม
ควายพอมึงยิ้มได้เหรอ
เอานะควายยิ้ม
ควายยิ้ม
อุ้ยคุณพระช่วย
โอ้ยคุณพระซอย
ปลิงเกาะหัวควาย
ปิงเกาะหัวควายอีกแล้ว
ผมกลัวควายเจ็บ
ย่านควายเจ็บ
ผมเลยดึงควายออกจากปิง
ให้ดึงควายออกจากปิง
ไอ้ ดึงปลิงออกจากควาย
ดึงปิงออกจากหัวควาย
หัวควายเลือดไหล
หัวควายเลือดออก
ผมสงสารควาย
ข่อยเลียตนควาย
ผมเลยดูดเลือดออกจากหัวควาย
ข่อยเลยดูดหัวควายแม่มาเลย
เลือดที่หัวควาย
เลือดหัวควายนั่นแหละ
อย่างควายตัวเล็ก
ควายตัวน้อย
ควายตัวใหญ่
ควายตัวใหญ่
ควายเขาสั้น
ควายเขาตู้
ควายหัวเป็นแผล
ควายถลอก ควายเป็นแผล
แล้วลักษณะแบบนี้
แบบนี้ควายน้อย